ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ เก้า ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอเอาละยังไงงานนี้เร้ดแน็ปชี้โอนาน่าพลาดแบบไม่น่าให้อภัยในครั้งนี้ได้หรือนะโดยกันนี้เจมี่เร้ดแน็ปอดีตมิดฟิลด์คนดังวิจารณ์ว่าองเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะพลาดนะฮะอย่างไม่น่าให้อภัยในเกมที่ทีมแพ้คาบ้านต่อนนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สองต่อสาม ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยกันนี้ทางด้านของปีศาจแดงเสียประตูนะฮะตั้งแต่นาทีที่ สองของเกมของจากทางด้านของนิโคลรามิกเรนโควิชแต่ว่าบราซุสฮอยลุนเองก็มาตามตีเสมอให้กับทางทีมได้นาทีที่สิบแปดนะฮะแต่เมื่อครั้งครึ่งหลังเนี่ยเริ่มมาเพียงแค่สองนาทีเจ้าถิ่นก็มาโดนเจาะตาข่ายจากการต่อบอลที่ผิดพลาดและก็เป็นทางด้านของมอร์แกนกิฟไวส์ที่ยิงนอกกรอบที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่โอนาน่าเองนั้นก็กลับพลาดปล่อยให้บอลเข้าประตูไปง่ายๆในครั้งนี้อย่างนั้นหรอซึ่งงานนี้เร้ดแน็ปก็กล่าวนะว่าคุณไม่อาจจะปกป้องเขาจากเรื่องนี้ได้เขาล้มลงไปด้านหลังสมดุลของเขามันไม่ดีเขาใช้เท้ากดน้ำหนักลงไปบนเท้าส้นเท้าของเขาซึ่งบางครั้งมันก็มากไปนะฮะสำหรับทางเราฐานะผู้เล่นที่จะวิเคราะห์เพราะผมไม่เคยเห็นผู้รักษาประตูแต่มันก็ไม่ทำกันแบบนั้นในเวลาซ้อมแต่โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นการป้องกันที่แย่มากเขารู้ดีนะเขาไม่จำเป็นจะต้องให้เราเนี่ยบอกเขาทางทีวีในครั้งนี้หรอกนะ โดยผมผลจากความพ่ายแพ้ในเกมนี้ทำให้ทางด้านของแมนยูนั้นอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนหลังพ่ายไปทั้งสิ้น สิบห้า เกมซึ่งก็เรียกว่าถือว่าเป็นอันดับต่ำที่สุดของสโมสรช่วงเวลาเดียวกันนี้ของพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้เพิ่มเติมขึ้นอีกด้วยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงอามัดได้เปิดเผยคุยอิตาเลียนกับบรูโน่และก็โซซีนะ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งอาบัตดิยันโรนะฮะตัวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็เผยได้ว่าตนเองนั้นใช้ภาษาอิตาเลียนในการควบคุมและก็คุยกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสและก็โจชัวเซอร์ซียามที่มีโอกาสเกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยแข้งทีมชาติไอวอรี่โคสต์ใช้ชีวิตในทีมอะคาเดมี่ของอาตาลันตาในช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะโยกมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้เผยว่าใช้ภาษาอิตาเลียนในการพูดคุยกับบรูโน่ที่เคยเล่นกันทั้งโอดิเนเซ่และก็ซามโดเรียรวมไปถึงเซอร์ซีที่เพิ่งย้ายมาจากทางด้านของฝั่งโบริญญาซึ่งงานนี้อามัดเองก็พูดถึงบทสนทนากับบรูโน่ที่มีภาพออกมาหลังจากที่เกมที่ชนะเอเวอร์ตันไป สี่ต่อศูนย์ ว่า เขาบอกผมถึงบางอย่างที่ต้องปรับปรุงในระหว่างเกมและก็ขอให้นะฮะผมมีสมาธิมากยิ่งขึ้นในช่วงท้ายเกมอามัดคนนี้ก็ได้กล่าวกับด้านของสกายอิตาเลียผมเองนั้นมีความสุขเป็นอย่างมากเลยนะที่มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสเพื่อนร่วมทีมเขาพูดภาษาอิตาเลียนได้ดังนั้นแล้วเราเองนั้นจึงมีความผูกพันกันมากในครั้งนี้เป็นพิเศษเลยนะซึ่งเรียกว่านอกจากนี้เองนั้นอามัดเองก็พูดถึงเพื่อนร่วมทีมนะฮะทางทีมใหม่อย่างเซอร์นัของเซอร์ซีด้วยนะว่าใช่แล้วเราคุยกันภาษาอิตาเลียนกันบ้างเขาเป็นคนดีที่ถ่อมตัวนะอยากที่จะเรียนรู้และก็ช่วยเหลือทั้งในและก็นอกสนามเสมอเรายินดีที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมในเวลานี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะโจชัวเซอร์ซี เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาแล้วยังไงงานนี้รูนี่ดึงฟีแลนซ์เข้ามาช่วยกู้วิกฤตที่พริมัสสักหน่อยนะโดยงานนี้เวนรูนี่ผู้จัดการทีมพริมัสดึงคนคุ้นเคยอย่างไมค์ฟีแลนอดีตมือขวาของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่แมนเชสเตอร์เด็ดเข้ามาเป็นผู้ช่วยเพื่อจะยกระดับผลงานของทีมซึ่งพีช ซันเทนเวิลด์นะฮะอำลาตำแหน่งมือขวาของบรูนี่ไปด้วยเหตุผลส่วนตัวทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งโค้ชซึ่งตำนานกองหน้าของปีศาจแดงเองนั้นได้ดึงคนรู้จักอย่างทางด้านของฟีแลนเข้ามาช่วยทีม โดยผมเองก็เสียใจที่พีทอำลาสโมสรไปเขาเป็นคนที่ผมร่วมงานด้วยอย่างใกล้ชิดตลอดอาชีพผู้จัดการทีมโดยเจอกันครั้งแรกที่ดาร์บี้เคาน์ตี้และก็เขายังเป็นเพื่อนสนิทของผมในครั้งนี้อีกด้วยนะพีทมีเรื่องส่วนตัวบางอย่างต้องจัดการซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ผมและเขาต้องให้ความสำคัญและเราเองทุกคนก็เคารพในเรื่องนี้และก็ตัดสินใจร่วมกันที่จะแยกทางกันซึ่งไมค์ฟีแลนเป็นคนที่ผมรู้จักดีเพราะว่าเคยร่วมงานกับเขาเมื่อครั้งที่ผมยังเป็นนักเตะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขามีประสบการณ์มากมายระดับที่สูงสุดของฟุตบอลผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่นำเขามาสู่อาร์สไกและก็ตั้งตารอที่จะเห็นเขาเริ่มงานในครั้งนี้ทันทีเลยนะสำหรับทางด้านของฟีแลนอยู่กับแมนยูเนี่ยในช่วงปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง คว้าทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกร่วมกับสโมสรปัจจุบันพรีมัชเนี่ยอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง ของตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพซึ่งเป็นโซนนะฮะตกชั้นโดยมีเพียงแค่ สิบเจ็ด แต้มจากทั้งหมด สิบแปด เกมในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงนะผมงานนี้ตำนานชี้ชัดเหตุผลที่อาโมริมจะพาแมนยูประสบความสำเร็จในครั้งนี้ โดยกันนี้นิกกี้บัตอดีตกองกลางของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความคิดเห็นนะว่าโรเบนอาโมริมเนี่ยโค้ชคนใหม่ของทัพปีศาจแดงจะพาทีมประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเนื่องจากว่า มีบุคลิกนะฮะมีความเป็นผู้ชนะที่เกิดขึ้นซึ่งบัตรเองก็ได้กล่าวนะว่าผมคิดว่าสิ่งที่คุณต้องมีที่สโมสรฟุตบอลแห่งนั้นก็คือตัวตนที่ชัดเจนถ้าคุณดูผู้จัดการทีมคนที่คนที่เข้ามาทำงานหลังเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไม่ว่าเขาพวกเขาจะล้มเหลวหรือไม่ก็ตามทีพวกเขาก็คือคนที่แบกสโมสรไว้บนบ่าของพวกเขาอยู่เสมอหลุยส์ ฟันเกาและก็โจเซ่ โบริโญพวกเขามีบุคลิกที่โดดเด่นมี character ที่ยิ่งใหญ่มันน่าเสียดายเพราะว่าผมไม่คิดนะว่าเอริก เทน ฮากจะมีตัวตนแบบนั้นผมคิดว่าเขาไม่ได้เก่งในการให้สัมภาษณ์เขาเองนั้นก็ไม่ได้เก่งในการรับมือกับด้านของสื่อดูเหมือนว่าเขาเองนั้นจะรู้ได้ว่าเขากำลังทำอะไรอะไรในสนามซ้อมแต่เขาก็ไม่ได้ถ่ายทอดสิ่งนั้นเข้าสู่การแข่งขันที่จริงจังในครั้งนี้ โดยตอนนี้เองนั้นผมคิดว่าทางด้านของฝั่งโรเบน อาโมริมนะฮะมีตัวตนที่ชัดเจนเวลาจะบอกได้ว่าเขาต้องการสิ่งที่ต้องการเพื่อทำให้แมนยูกลับไปสู่ระดับที่พวกเขาต้องการอีกครั้งในครั้งนี้หรือไม่และแน่นอนทีมต้องการและต้องมีการลงทุนเข้าไปเพื่อที่จะสนับสนุนแต่ผมเชื่อว่าเขาจะได้รับการหนุนหลังนะฮะเป็นอย่างดีอย่างแน่นอนโดยเขามี character มีเสน่ห์และก็ดูเหมือนว่าเขาคนนี้ จะแบกนะฮะสโมสรไว้บนบ่าและนั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสโมสรอย่างแมนยูและต้องการก็คือผู้ที่จะนำพาแมนยูและก็พาทีมไปข้างหน้าในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงกูรูชี้แข้งแมนยูรายนี้เหมือนเป็นเด็กน้อยที่โดนบูลลี่ในสนามฟุตบอลมาโดยตลอดนะโดยเจมี่ เรดแนปป์กูรูฟุตบอลชื่อดังออกมาวิจารณ์นะฮะลิซันโด มาร์ติเนสว่าเขาคนนี้เป็นเหมือนเด็กน้อยที่โดนบูลลี่ในสนามฟุตบอลหลังตามประกบนิโคลา มิเลนโควิชได้ไม่ดีพอจะทำให้ทีมนั้นเสียประตูแรกและว่าสุดท้ายปีศาจแดงก็พ่ายแพ้บอลสดในตารางบอลไปอย่างน่าเจ็บใจจากการรายงานของสปอร์ตคีดาเมื่อวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมา โดยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแมนยูต้องพบเจอกับความพ่ายแพ้กันอีกครั้งหลังเปิดบ้านผลบอลแพ้กับทางด้านของฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์สามต่อสองโดยลูกทีมของบรูเบน อาโมริมเองนั้นก็เสียนะฮะประตูแรกตั้งแต่ช่วงนาทีที่สองของเกมจากจังหวะเตะมุมที่ลิซันโดประกบนิโคลา มิเลนโควิชเซนเตอร์แบ็กของฟอเรสต์ในครั้งนี้ได้ไม่ดีพอซึ่งงานนี้เจมมี่ เรดแนปป์ได้กล่าวนะว่าผมคิดว่าทางด้านของฝั่งทางมาร์ติเนสเองนั้นจำเป็นจะต้องแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่านี้สักหน่อยนะเพราะว่าเกมนี้เขาเหมือนกับชายที่ตัวเล็กที่โดนบูลลี่นะฮะในสนามเพราะเขาเองนี้ก็คือ พยายามที่จะแล้ว แต่มิเลนโควิชก็ take ตัวขึ้นโหม่งได้ดีในครั้งนี้ซะเหลือเกินนะ ขณะที่คู่หูประจำรายการอย่างฟิลโจนซึ่งเป็นอดีตกองหลังของปีศาจแดงได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมได้ว่าแน่นอนว่านี่คือลูกโหม่งที่ยอดเยี่ยมของทางด้านของฝั่งมิเลนโควิชแต่คุณเองนั้นก็รู้สึกได้ถึงความเปราะบางของการป้องกันลูกตั้งเตะใช่ไหม ซึ่งมาร์ติเนสก็โฟกัสไปที่การประกบผู้เล่นมากเกินไป เขาควรจะโฟกัสไปที่การบล็อกบอลเอาไว้มากกว่า เขาดันไปมองผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามมากกว่ามองบอลได้ยังไงนะ ทีนี้หลังจากที่ความพ่ายแพ้ต่อฟอเรสต์นั้น แมนยูเองนั้นก็กำลังดีนะฮะ และก็ทำท่าเหมือนจะกลับมาอีกแล้ว และยังคงมีการจมปลักอยู่ในอันดับที่ สิบสาม ต่อไป ส่วนทางด้านของทีโก้ดาบโรดเองนั้น ยังเป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกมองการฟอร์มการเล่นในครั้งนี้ย่ำแย่เอามากๆ และควรที่จะปรับปรุงโดยด่วนในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ